พี่เล่นเกมเหรอครับ แชมป์เล่นด้วยได้ไหมครับกดปุ่มไหนเพิ่มไฟอ่ะกดปุ่มไหนเพิ่มไฟอ่ะกดปุ่มไหนเพิ่มไฟอ่ะกดกดกดปุ่มไหนเพิ่มไฟอ่ะ
ไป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 หาเล่นอย่างอื่นไปพวกพี่จะเล่น อู้สนุกจังเลยเนาะเกม It Takes Two อ่ะใช่สนุกมาก
พี่เล่นเกมเหรอครับ แชมป์เล่นด้วยได้ไหมครับ มันเล่นยังไงครับพี่
โอ้ยแชมป์พี่เล่นอยู่อย่าพึ่งสิ
แต่แชมป์ก็มีอันนี้นะครับให้แชมป์เล่นด้วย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 
โอ้ยแชมป์พี่ตายอะไรเห็นไหมรู้ไหมมันทำให้พี่เสียสมาธิอ่ะ
กดปุ่มไหนเพิ่มไฟอ่ะกดปุ่มไหนเพิ่มไฟอ่ะกดปุ่มไหนเพิ่มไฟกดกดไหนเพิ่มไฟอ่ะกดกดกดปุ่มไหนเพิ่มไฟอ่ะ
เห็นไหมหนูไม่มีแล้วก็ไม่ต้องเล่นไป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 หาเล่นอย่างอื่นไปพวกพี่จะเล่น
ฉันไม่เล่นอะไรก็ได้พี่ Pinmook Baiyok ขี้แพง
อ้าวแชมป์แชมป์เป็นอะไรลูก
อ้าวคุณแม่ก็พี่ Pinmook Baiyok ไม่ให้แชมป์เล่นเกมด้วยดิครับขนาดมีตั้งสามจอยังไม่ให้แชมป์เล่นด้วยเลยมันกับแชมป์ไม่มีตัวตน
ฮะอย่างนั้นเหรอลูกพี่เขาไม่ให้เล่นเกมเหรอ
รู้ไหมคุณแม่แชมป์เจ็บหัวใจโอ้โหเชอเจ็บจี๊ส
ปะเดี๋ยวแม่ไปจัดการ
นี่ครับแม่
เอ้าคุณแม่
พี่เขาให้ผมเล่นนะครับโคตรเจ๋งเลยพี่เขาทำผมเจ็บอะแม่เจ็บหัวใจ
Pinmook Baiyok หนูไม่ให้น้องเล่นเกมเหรอลูกเกมก็สามารถเล่นได้สูงสุดถึงสี่คนแน่แต่หนูน่ะเล่นกันสองคนได้ยังไงแม่ซื้อเกมมาก็เพื่อให้เล่นทั้งครอบครัวนะลูกแต่หนูกลับเล่นกันสองคนแบบนี้ยังเห็นน้องเป็นคนในครอบครัวอยู่หรือเปล่า ไม่สงสารน้องเขาเหรอลูกน้องเขาออกจะน่าสงสาร
ใช่ค่ะหนูสงสารน้อง น้องเขาน่าสงสารต่อไปนี้หนูจะให้น้องเล่นเกมแล้วค่ะหนูจะหัดรู้จักแบ่งปันแชมป์มาเล่นเกมกัน
ได้ครับพี่
อันนี้แชมป์จอย
ขอบคุณครับ
ดีแล้วล่ะลูก
อาหารไม่อร่อยก็คายทิ้งแต่ถ้าจะให้กินก็คงต้องชิมดูก่อนเลยก็เป็นความรักที่เรามัวแต่ทนเฉย